กฎแห่งการไล่ตามครับ ขอให้พึงตระหนักไว้ว่าคนเรามันวิ่งไล่ตามอะไรก็ตามแต่ที่มีค่า คนที่วิ่งไล่ตามจะไม่เคยได้ครองใจใครครับ แต่คนที่ทำตัวให้น่าติดตาม มันจะได้ครองใจคน คำถามคือวันนี้คุณทำชีวิตของตัวเองให้น่าติดตามแล้วหรือยัง จำไว้ครับ ถ้าคนเริ่มหมดรักคุณไปแล้วในตอนนี้คุณเซนได้คุณจับพฤติกรรมได้ สิ่งที่คุณควรทำหลังจากนี้ อย่าตอบเร็วจนเกินไป อย่าทักจิกจนเกินไป ถ้าวันนี้แฟนของคุณเริ่มที่จะหมดรัก สิ่งเดียวที่คุณทำแล้วความสัมพันธ์จะกลับมาหวานชื่นรื่นรมกันได้เร็วที่สุดคืออะไรครับ จงลดความสำคัญของมันลงมาครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่น แต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 6,890 บาทครับ ทนไป นะครับ ถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่พอทนไป ถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณ เอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับ ฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย 6,890 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับ ราคาเต็ม 6,890 บาทไม่ต้องจ่ายครับ จ่ายเพียง 990 บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณ โดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกครับ ที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ Line แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับ @love_9 นะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ 10 ท่านแรกนะครับ ถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย